แพท ณปภาอันฟอลโล่แฟนตำรวจหนุ่มแล้วหลังเปิดตัวได้ไม่นาน ทำเอาต่อมเผือกกระตุกเมื่อทางด้าน แพท ณปภา ตันตระกูล หลังโดนชาวเน็ตจับผิดอันฟอลโล่แฟนตำรวจหนุ่ม หลังเปิดตัวเพียงไม่นาน เรียกได้ว่าเปิดตัวกันไปแล้วอย่างเป็นทางการสำหรับคุณแม่สายแซ่บแพท ณปภา ตันตระกูล เปิดตัวแฟนตำรวจหนุ่มหล่อรุ่นน้อง นายณภัทรหลังจากที่ทำเอาแฟนคลับงงเพราะเปิดตัวได้คืนเดียวเจ้าตัวก็ คู่เลิกแต่เป็นเพียงแค่การงอนกันเท่านั้น และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านแพท ณปภาได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับแฟนตำรวจหนุ่มหล่อ หลังจากที่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการง้อคืนดีสำเร็จโดยทางด้านแพท ณปภาควงแฟนหนุ่มไปเที่ยวพัทยาพร้อม มากับดูพลุสุดโรแมนติก แต่ทว่าล่าสุดทำเอาต่อมเผือกกระตุกเมื่อมีชาวเน็ตจับผิดแพท ณปภาอันฟอลโล่อินสตาแกรมแฟนตำรวจหนุ่ม หลังจากที่เพิ่งเปิดตัวหวานฉ่ำซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตถึงกับงงหนักกันเลยทีเดียว